เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม Blox Fruits อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นอัปเดตปัจจุบันกันนะครับว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะทุกคน อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเอาอีเวนต์นะครับทั้ง week ต่างๆเนี่ยมายำรวมกันนะทุกคน ก็คือเป็นอีเวนต์โอนินะครับ แล้วก็อีเวนต์ของอ่า Celestial ครับทุกคน นี่เลยครับสองฝั่ง ก็สำหรับในอัปเดตนี้นะมันหาอะไรได้บ้างใช่ไหมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยมาดูที่ตู้สุ่มครับ หลักๆเนี่ยก็คือเรานะครับจะหา Summer Token จากที่ต่างๆนะครับ ในกิจกรรมพวกนี้แหละ แล้วก็เอามาสุ่มตู้ครับ นี่เลยครับทุกคน ก็จะมีพวกประดับต่างๆนะครับของฝั่งโอนิแล้วก็ฝั่ง Celestial นะครับ มันจะวนกลับมาให้เราสุ่มใหม่ แล้วก็จะมีหมวกครบรอบ ห้าสิบ บี ด้วยครับ อ่ะก็เป็นของ Limited เนาะ ประดับ Limited เนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บครับ แล้วก็จะมีสีฮาคิครับที่เป็นสี Limited ทั้งฝั่งของโอนิแล้วก็ฝั่งของ Celestial เนาะ อ่ะแล้วก็จะมีพวกผลปีศาจ Limited บางผลด้วยนะครับ ที่เป็น skin มันก็กลับมาให้สุ่มด้วยเหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกัน ห้าร้อยโทเค็นเฮ้ย skin วะเนี่ย skin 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 เออ นั่นแหละตาม step ก็คือรู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับของในตู้สุ่ม ซึ่งผมก็ได้หมวก ห้าสิบ บี มาแล้วนะครับ หมวก ห้าสิบ บี เนี่ยมันก็จะบวก Mastery ครับทุกคน แล้วก็น่าจะเป็น อี พี มั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นสีฮาคิใช่ไหม อ่ะ นี่ครับทุกคน โอนิออร่า แล้วก็ Celestial Aura นี่ครับ กดใช้เลย สีก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมยังขาดพวก อ่า ของ Celestial อยู่ครับ เป็นผ้าคลุมเนาะ ส่วนฝั่งของโอนิเนี่ย ผมได้ครบแล้ว ผมเนี่ยเหลือผ้าคลุมของ Celestial อย่างเดียวเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เราสามารถหา Summer Token น่ะได้จากแหล่งไหนบ้างนะทุกคน อันดับแรกเลยครับ ก็นี่แหละครับ สังเวียน ก็คือเอาปลามาตบกันเนาะ คนที่ชนะเนี่ยก็อาจจะได้ Summer Token ไปนะครับ ก็ถ้าอิงจากอัปเดตก่อนๆก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อย มั้ง แต่ว่าทุกคนนะครับจะต้องรอมันแจ้งเตือนก่อนนะ สำหรับการแจ้งเตือนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นที่เข็มทิศไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะอีเวนต์อะไรเกิดนะครับ มันจะไปขึ้นที่เข็มทิศทุกคน อ่ะ แต่ถ้ามันไม่มีขึ้นที่เข็มทิศนะครับ หรือไม่มีอะไรเตือนบนหน้าจอเราเนี่ย แล้วทุกคนนะครับเอาปลามาตบกันอ่ะ มันไม่ได้อะไรนะ ก็มันจะเป็นในช่วงของอีเวนต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็วิธีที่สองครับ นี่เลยครับทุกคน มันจะมีพวกบอสนะครับ เกิดตรงกลางนี้ ให้ทุกคนเนี่ยมาตีนะครับ มันก็จะได้โทเค็นเนาะ เอ่อ บอสหนึ่งตัวนะครับ มันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็น แล้วก็ไอ้บอสตรงกลางเนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะเกิดบ่อยนะ ประมาณห้านาที เผลอๆไม่ถึงห้านาทีด้วยมั้งครับ คือมันเกิดถี่มาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองครับ แล้วก็วิธีที่สามครับ ก็คือนี่เลยครับทุกคน พี วี พี ครับ พี วี พี ทีม อ่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ก็มันได้หนึ่งร้อยโทเค็นเหมือนกันหมดเลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่สามเนาะ แล้วก็วิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่เนี่ยก็คือไปตกปลาครับทุกคน แต่ละฝั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของโอนิหรือว่าฝั่งของซีเลเชียลนะครับ มันก็จะมีบ่อน้ำวนอย่างเงี้ยนะครับ เกิด อ่ะ ก็ให้ทุกคนนะครับ ตก พอเราตกขึ้นมาได้เนี่ย เราก็เอาปลาไปแลกเนาะ พอเราเอาปลาไปแลกนะครับ เราก็จะได้เป็น Summer Token มา อ่ะ เนี่ยครับ ให้เรารอกล่องสมบัติก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบครับ อ่ะ พอเราได้กล่องปุ๊บ เราค่อยเอาปลา โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะได้ทั้งกล่องสมบัติ แล้วก็ได้ปลามาเนาะ อ่ะ เรามาเปิดกล่องสมบัติกันก่อนเลยครับ นี่เห็นไหม มันก็จะได้โทเค็นแบบนี้เลยครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรออีเวนต์เลยนะทุกคน เพราะว่าอีเวนต์ อ่า ตีบอสตรงกลางเนี่ย มันได้หนึ่งร้อยห้าสิบก็จริง แต่ถ้าเราตกปลานะครับ เราได้กล่องหนึ่งก็ประมาณห้าสิบอะ สามบ่อก็ได้เท่ากับตีบอสแล้วทุกคน แล้วกว่าจะอีเวนต์จะเกิดนะครับ โหย ตกได้น่าจะเยอะมากๆอะ เพราะว่ามันเกิดเรื่อยๆครับ อ่า นี่ก็เป็นวิธีที่สี่เนาะ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาปลาที่ตกได้เนี่ยมาแลกดูนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะแลกได้หรือเปล่า นี่ครับทุกคน เนี่ยแลกได้ด้วย หนึ่งร้อยโทเค็น ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีที่ห้าแล้วปะ เออ คือมันได้จากหลายที่มากนะครับทุกคนครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือ นี่ครับทุกคน จะเป็นวิธีที่ได้ Summer Token แบบเยอะมากๆ อ่ะ นี่ครับ ให้ทุกคนนะครับ สังเกตดูว่าฝั่งไหนมันขึ้น cooldown มันจะมีตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้น cooldown เนี่ย มันจะมีอีเวนต์เกิดที่ฝั่งนี้ แต่ถ้า cooldown นะครับ มันไปขึ้นอยู่กับฝั่ง Celestial เนี่ย อีเวนต์นะครับ มันก็จะเกิดอยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็สำหรับอีเวนต์นะครับ ให้ทำอะไร ทั้งสองฝั่งเนี่ย ให้ทำเหมือนกันเลยครับ ก็คือให้เราเนี่ยป้องกันต้นไม้ คือมันจะมีมอนเนี่ยเกิดมานะครับ เพื่อมาตีต้นไม้เรา และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเคลียร์มอนให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ยิ่งทุกคนนะครับ ใช้เวลาน้อยเท่าไหร่เนี่ย Summer Token ที่เราได้ก็จะเยอะตามไปด้วยเนาะ แล้วก็ประโยชน์ที่เราได้รับจากอีเวนต์นี้เนี่ย มันมีมากกว่านั้นครับทุกคน นอกจากโทเค็น ก็คือ ปกติแล้วอะเวลาทุกคนนะครับมาสุ่มเนี่ย ทุกคนนะครับจะต้องรอ สอง ชั่วโมงใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนสามารถเคลียร์อีเวนต์แล้วชนะได้นะครับ ทุกคนจะได้เป็น Summer Token มาใช่ไหม แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือ cooldown นะครับของตู้นี้เนี่ยมันจะรีทันทีเลยครับทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมาก ผมว่าถ้าทุกคนสุ่มนะครับ แล้วลองไปหาเซิร์ฟที่ cooldown มันน้อยๆเนี่ย ก็คือแบบสักประมาณ สอง นาทีเกิด ห้า นาทีเกิดอ่ะ ก็ให้ทุกคนรอตีได้เลยครับ ถ้าทุกคนตีชนะ ทุกคนก็กลับมาสุ่มต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่โคตรดีครับทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่ถามนะครับว่า เฮ้ย พี่ครับ แล้ว อ่า อีเวนต์นี้เนี่ยมันทำเบ็ดได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะต้องบอกไว้เลยว่าไม่น่าได้ครับทุกคน เพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่มีเบ็ด Celestial ครับ ก็ อ่า เห็นเขาบอกว่ามันทำได้นะ ถ้าทุกคนนะครับ ดอง อ่า Celestial Token แล้วก็ Oni Token ไว้ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ดองไว้นะครับ ก็น่าจะแลกไม่ได้เนาะ แล้วก็ไอเหรียญสองอันนี้นะครับ มันก็หาไม่ได้แล้วด้วย เออ และที่สำคัญอะ เอ็น พี ซี นะครับ ที่มันเอาไว้แลกเบ็ดอะ แทนที่มันนะครับจะเปลี่ยนให้เป็น Summer Token เนาะ เพราะว่าไหนๆมันก็เอาอีเวนต์เก่ากลับมาให้ผู้เล่นที่แบบเก็บอะไรไม่ทันเนี่ยมาเก็บตกทีหลังได้แล้วนะ ก็จริงๆเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเบ็ดเนี่ยมีหลายๆคนก็ยังทำไม่เสร็จด้วยเหมือนกัน เช่นผมเองเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จครับ เนี่ยถ้าทุกคนนะครับ อ่า ทำ quest ตกปลาจนครบแล้วเนี่ย เอาปลามาแลกกับมันอะ ถ้าทุกคนไม่มีเหรียญนะครับ ทุกคนก็แลกไม่ได้อยู่ดี ก็แนะนำว่าอย่าเสียเวลาเลยครับ คือถ้ามันเปลี่ยนเป็น Summer Token อะ ก็คือแลกได้ครับ แต่มันไม่เปลี่ยนไง เออ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าอัปเดต อ่า แก้ไขนะมันจะแก้ให้หรือเปล่านะทุกคน จริงๆเนี่ย แอดมินควรแก้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ไหนๆมันก็เอาอีเวนต์กลับมาแล้วอะ ก็แทนที่จะให้ผู้เล่น อ่า ที่เข้ามาทีหลังเนี่ย ทำเบ็ด limited ได้ด้วยนะครับ แต่พอมันเป็นต้องใช้เหรียญพวกนี้เนี่ย เท่ากับว่ามันเอากลับมาจริง แต่ถ้าทุกคนไม่มีเหรียญดองไว้เลย ก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เสียใจครับ <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยครับ มาครับ เรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ว่ามีวิธีไหนนะครับที่เราจะสามารถหา Summer Token ได้บ้างเนาะ อ่ะ อันดับแรกก็ป้องกันต้นไม้ครับ ยิ่งป้องกันได้เร็ว โทเค็นก็จะได้เยอะ แล้วก็ตกปลาใช่ไหม ตกปลาตามบ่อเนี่ยครับ แล้วก็เอาไปแลก อ่ะ แล้วก็มันจะมีกล่องสมบัติด้วย ก็เปิดกล่องสมบัตินะครับ อ่ะ ก็สามวิธีแล้วเนาะ สามวิธี มีเอาปลาตบกันครับ ก็เป็นสี่วิธี แล้วก็อ่าเคลียร์บอสครับตรงกลาง ห้า วิธี สุดท้ายครับวิธีที่หก ก็คือ พี วี พี กันครับ อ่ะก็จะมีทั้งหมด หก วิธีนั่นเองนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ ถ้าทุกคนชอบหรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย